แต่งตัวอย่างไรให้คนเคารพโชคเข้าหาเงินหลั่งไหลปรับพลังชีวิตด้วยสไตล์ที่ใช่ สวัสดีครับ ก่อนฟังเนื้อหาในวันนี้ โปรดใช้วิจารณญาณ เนื้อหานี้เป็นความเชื่อและแนวคิดส่วนบุคคล ไม่ใช่สูตรตายตัว แต่มันคือแนวทางที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณ ถ้าคุณยอมเปิดใจ บทนำเสื้อผ้าสนามพลังที่คุณควบคุมได้ เมื่อคุณลืมตาตื่น และยืนต่อหน้าตู้เสื้อผ้า คุณไม่ได้เลือกเพียงเสื้อผ้า คุณกำลังเลือก พลังงาน ที่จะพาคุณไปทั้งวัน การแต่งกาย จึงไม่ใช่แค่ภายนอก แต่มันคือสัญญาณที่คุณส่งออก สัญญาณที่จักรวาล และผู้คน จะตอบสนองกลับมา ส่วนที่หนึ่ง ทำไมคนบางคนแต่งตัวแล้วดึงดูดทุกสิ่ง คุณอาจเคยสงสัย ทำไมบางคนแม้แต่งตัวเรียบง่าย แต่กลับดูดี และดึงดูดเงิน โอกาส คนดี แม้กระทั่งความเคารพ คำตอบคือ พลังงานที่พวกเขาส่งออก ไม่ใช่แค่แบรนด์หรือราคาเสื้อผ้า ส่วนที่ 2 หลักการพลังงานการแต่งกาย 3 ประการ 1. เสื้อผ้าต้องสะท้อนเป้าหมายชีวิต ถ้าคุณต้องการความมั่งคั่ง แต่งกายให้เหมือนคนมั่งคั่งแม้วันนี้ยังไม่มี 2. เสื้อผ้าต้องสอดคล้องกับความรู้สึกมั่นใจ ถ้าชุดไหนทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า ให้เก็บออกจากชีวิตทันที 3. เสื้อผ้าต้องส่งเสริมพลังงานที่คุณต้องการ ไม่ใช่พลังงานที่คุณกลัว ส่วนที่ 3 สีเสื้อเลือกอย่างมีเจตนา สีกรมท่าพลังงานของความมั่นคงและความเคารพ สีเทาเงินเสริมอำนาจการตัดสินใจและโชคทางธุรกิจ สีดำใช้ในโอกาสที่ต้องการอำนาจและข่มเกรง สีแดงเลือดหมูกระตุ้นความมั่นใจและความเป็นผู้นำ สีทองพลังแห่งความสำเร็จและทรัพย์สมบัติ ส่วนที่ 4 จิตวิทยาเบื้องหลังเสื้อผ้า เมื่อคุณแต่งตัวดี สมองของคุณจะหลั่งโดพามีนและเซโรโทนิน ทำให้รู้สึก มั่นใจ ทรงพลัง และเปิดรับโอกาสใหม่ โลกภายนอก สะท้อนโลกภายในของคุณ ส่วนที่ 5 เสริมพลังด้วยเครื่องประดับที่มีเจตนา นาฬิกาเรียบหรูบ่งบอกวินัยและคุณค่าเวลา แหวนหรือกำไลโลหะเงินทองดึงดูดความมั่งคั่ง เครื่องประดับหินนำโชคเช่นไพไรต์ ซิทริน จำไว้ เครื่องประดับไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่คือเครื่องมือทางพลังงาน ส่วนที่ 6 เสื้อผ้าการประกาศตัวตนต่อโลก เมื่อคุณแต่งตัว คุณกำลังบอกโลกว่า ฉันเป็นใคร และฉันต้องการอะไร ถ้าคุณใส่เสื้อผ้าที่ทำให้รู้สึกเหมือน ผู้ชนะ โลกจะสะท้อนภาพนั้นกลับมา ส่วนที่ 7 เคล็ดลับแต่งตัวตามพลังที่คุณต้องการ ต้องการเงิน เลือกเสื้อผ้าที่ทำให้รู้สึกมีค่า แม้จะเป็นชุดธรรมดา แต่ต้องสะอาดเรียบร้อย ต้องการโชคดี ใช้สีสดใสในรายละเอียดเล็กๆ เช่นเนคไทผ้าเช็ดหน้า ต้องการคนดีๆ แต่งกายที่สะท้อนความน่าเชื่อถือและอบอุ่น ต้องการความเคารพ เลือกเสื้อผ้าเรียบแต่ทรงพลัง และสำคัญที่สุด ยืนหลังตรงเดินด้วยความมั่นใจ ส่วนที่ 8 พลังงานภายในกำหนดผลลัพธ์ เสื้อผ้าคือเปลือก พลังงานภายในคือเนื้อแท้ จงแต่งตัวเพื่อเสริมพลังให้ตัวเอง แต่จำไว้ว่า จิตใจและความตั้งใจที่ดี คือสิ่งที่ดึงดูดทุกสิ่งเข้ามา ส่วนที่ 9 ตัวอย่างจากคนสำเร็จ ผู้ประกอบการระดับโลก หลายคนยืนยันว่า พวกเขาเลือกเสื้อผ้าที่สอดคล้องกับจุดหมาย ไม่ใช่แค่ตามแฟชั่น เพราะการแต่งกาย สร้างความรู้สึกพร้อมรับโอกาส และโลกตอบสนองความพร้อมนั้น ส่วนที่ 10 ริชวลทุกเช้าเปลี่ยนชีวิต ทุกเช้า ก่อนใส่เสื้อผ้า ให้ถามตัวเองว่า ฉันอยากเป็นใครในวันนี้ เลือกเสื้อผ้า และตั้งเจตนา ขอให้เสื้อผ้าชุดนี้เปิดทางให้โอกาสเงิน โชคดี คนดี และความเคารพเข้ามา สุดท้ายนี้ จงจำไว้เสมอ เสื้อผ้าเป็นเครื่องมือแต่พลังที่แท้จริงอยู่ที่ใจคุณ แต่งตัวให้เหมาะกับเป้าหมายชีวิต และเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เพราะโลกจะไม่ให้ในสิ่งที่คุณอยากได้ แต่จะตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเป็นในวันนี้ ขอให้คุณแต่งตัวเพื่อชีวิตใหม่ที่คู่ควรครับ